ต้อง
บ่เอาเจ้าอะไร
ต้อง
เออ
มามา
ต้องเคลียร์ต้อง
เสีย
เอาเคลียร์หน่อยเนี่ย
เคลียร์ก่อนพร้อม
เสียบีแล้วเครียดได้ดีไหม
แม่น
ต้องเคลียร์มือนี้พร้อมบ่
บ่
มาระบายกับผมอยู่นี่
มานี่ มานี่มันเว้าเล่าแล้ว
เมม
ปล่อยบ่ให้แล้วมันน่ะ
มันโอ้เมมเอียงปากกูขี่มันจะปลามัน
โอ
โอ้ย
มันจะปลาโอ
้ย ขี่ซุปตายแล้วเนาะบัดนี้เนาะไผเนาะสิเหยียบขี่ซุปตาเนาะ
้ ต้องวางวางระวังไว้ด้วยมัน
ห้องน้ำก็มีก็บ่ไปขี่
มาเด้อพี่น้องก็อย่ามาเด้อหลังเวที
ทิชชู่พกไว้อยู่
มีซุปตาเพิ่นว่า
เห็นว่าอะไร
อย่าใส่คิดว่าแนวห่างหนูเด้อบัดนี้
บ่เหม็น
อ่า
เอาสิเคลียร์กับเปล่าเคลียร์เร็ว
เอาวางในเครียดอย่างไรมา
หืม
เร็ว
ๆหาอยู่นี่
บ่เกี่ยงไดเอิ้นไปเบิดทุกคนเนาะ
เออ
แม่ติ้งก็อยู่รถพอหยุดก็อยู่รถ
แล้วบ่ถือเอิ้น
บ่ถือเอิ้น
เออ
อังเป้าก็ถือเอิ้นอังเป้าอยู่กับบ่มาจักปี
ถือเอิ้น นะ อยู่กับพร้อมมาแต่เรามาแต่นอกพุ่นแหล้ว
อังเป้าอยู่กับบ่มาจักปี
คนอื่นเรื่องไหน
เออ
เอาเมื่อกี้ต้นหลิวก็ยังสงสัยเลยบ่เอิ้นต้นหลิวครับอันนี้
บัดนี้ เฮาคบมาจักปีแล้ว ยังมาประกาศได้ไหมอยู่เจบี้ เจ้ากับ ที่ขโมยหลักเงินคนเป็นอยู่บ่เฮาเราอุ้ยเนาะ คบกันมาจักปี ว่าใจออกไหมไหมแล้วก็ออกคลิปอีกต่างหาก
เอ้าเขาบ้าไปตัวเนาะอันบ่
บัดนี้คลิปก็บ่ได้เสลยบัดนี้
อันมันคือตัวเนาะ อืม
หน้าใต้ถึงสองคน
เออ
แล้วเขาเลยว่าอู้เห็ดเฮาคือคัก บ่เกลียกันมันอยู่ไปทั่วอายเอ้ย
ตอนนี้หัวจะกี่พ่อบ่หรือไง
แม่นบอพอกันมา
บ่ได้กินเอ้า
มันจะมาดิ
พอกันมา
ก็ที่หายไปเนี่ย
หายไปหายไปสองสามมื้อได้บ่ได้อยู่สองสามมื้อ
หายไปสามมื้อแล้วเนี่ย
บ่หายไปนี่แสดงความบริสุทธิ์บ่หายไป
เลย
บ่หายไปนี่คือไปขีดไตต้องว่า
ลุกซุกหยังเนี่ย
โอ้ เห็ดเฮาคักแต่ว่า
เออ
เฮาคือยังบ่เป็นคนจังซั่นนะว่า นี่กลับมาอย่างหยังกลับมาอย่างหยังของบ่นี่
เห็นบ่
โทรไปง้อ
โอ้เห็นมา
เพิ่นโทรไปง้อ
ว่าเป็นมันเป็นคอนเทนต์จะไว้รักดอกคนเดียว
เออ ข่อยตัวเจ้าอยู่เฮือนข่อยก็ขอโทษจังซั่นจังซี่เฮาก็เสือได้อยู่ตอนอยู่เฮือนนั่นคลิปอยู่เฮือนน่ะเฮาก็เสือจนเฮาก็โอ้ย
อืม อ่า หมายถึงว่าอยู่เฮียนไปตัวไว้แล้วบ่
การ
ตัวตัว
ประกาศ
ตัวตัวสู้สู้
อยู่ซื้ออยู่รับกันเบิด
แต่มุเจ้าไปยามมันบ่
ซ่องเลยสู้ซ่องเลย
อยู่รับกันเบิดอยู่อยู่ซื้อบอก
เงินสู้ซ่องเลย
เงินเขาเสียว่ะ
เออแล้วบัดนี้หน้าใต้ไหม
อยู่ซื้อกับว่าขึ้น เออ
เฮ้ยของเสาคือจังอารมณ์ดีๆอยู่
ต้องสั่นตัวเนาะ
เงินเขาเสียว่ะ
เป้า เฮ้ยเงินเสียเฮ้ย
วันนี้ก็เป็นตูเป็นตา
แล้วอ้ายคือจังมาปึ่งปึ่งปึ่งมาบอกตอนนี้
พิมพ์ลงกลุ่มที่บัดนี้เออของจริงแล้ววะเราลงกลุ่มของแท้แล้วว่ะ
เออ เออ
เอาไปยังสั่นตัวเนาะ
บัดนี้คนบ่เคยตัวคนบัดนี้
เออคนประตัวตัวบัดนี้ก็
คนบ่เคยตัวคนบัดนี้
ก็ซื่อๆขึ้นมาเลยเนาะ
เออ
พอพอบางท่านเมียตีบัดเนี่ย
บัดนี้
อ่า
พี่เตยเครียดเลยนะบ่
ไว้เมียข่อย
นี่เตยเครียดบ่ปาก
ปากเลย
ตาดำปีเลยล่ะ
เลย
บัดนี้เพิ่นจูงแขนกันไปเฮาก็ นำไปถ่ายได้ว่าเพิ่นหอมแก้มกันบ่ได้เจ้าไปเสลยกันแม่นบ่
เมียวางไงวะ ข่อยเตือนเจ้าแล้ว
อืม
ว่าให้ล็อกรถดีๆแฟน
อืม
อืม
คลับเพิ่นก็เตือนอยู่ว่าให้ล็อกรถดีๆไปจอดอยู่ซั่นเจ้าคือ มักง่ายแท้
อืม
มันเสียอีหลีเห็นบ่บาดนี้ เมียว่า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข่อยก็บ่กล้าบอกเรา
มาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอส
อืม
เดี๋ยวเฮาสิเว้ากับโตไปเด้
เนี่ยเอามาต่อต่อกันนี่
อือหือ
เฮาต้องเคลียร์ใจกันเด้เฮาสิเว้านำอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวให้เฮาพร้อมก่อนเฮาทำใจก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปเว้านำ
เอาเสียบีบ่แล้วอะ
มันบ่มีแนวเคลียร์เดี๋ยวคือสิบ่มีแนวทายเนาะ
บ่แล้ว
บ่แล้วเลย
บ่แล้ว มันออกสื่อแหมแต่ไปเสลยทางไทยมันก็โอ้คนก็คิดไปหลายแล้ว เอ้ย
เขาบ่คิดดอก เดี๋ยวไปเอาไม้จ่อยเยอะกันอยู่ทางห้างเถอะ
เราบอกดีถ้าอายประโทษต้าผมผมกับ
เคลียร์กันแล้วพี่น้องเคลียร์แล้ว
รอรอรอเคลียร์กันว่า
ผมมาเลย
เคลียร์แล้ว
เคลียร์จังได
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอาแสดงว่าแค่กันอยู่เนี่ย
เอาเกียร์ไปนี่เดียว
ฮะ
อ่ะเคลียร์
แค่
เดี๋ยว
ไป
กันอยู่
สรุปว่าเกียร์ไปนี่
เคลียร์ไปสิได้ปิดคลิปเคลียร์ไปนี่
มันว่า หรือว่าคอยโทรไปนี่
บ่ต้องไปเคลียร์กันอีกเทื่อ
โอ้ยเป็นเคลียร์หลาย
โอ้
อี พี ให้
เอาเจ้าคือมาถามตอนยามใดสิมาเคลียร์กับพ่อยุทธ
ไป
แต่ว่าแต่ว่าแค่กันอยู่มันว่าสิมา
โลแม่
แมน
ฉะนั้นมาตัว <laughs> ถามเบิ่งได้เพียง
นี่นี่นี่คามวงนี้เนี่ยนี่สังกะสีเนี่ย สังกะสีโอบไว้อยู่เนี่ย เอาเรือครับเดี๋ยวเราจะมีความ
เสียอีหลีบ่ลูกก็บ่ถามเนาะ พ่อยุทธก็ได้
เมียก็น่าลาเลยเหรอเว้ย
อา
เอา เจ้าคือ นั่นแท้ค่อยไปเตือนเจ้าได้
เงินบ่น้อยๆเนาะ
ดี
บ่ได้เอามาเลย ไม่ได้อยู่ยังวะ นี่ว่าซื้อเนื้อมาโลนึงข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดไอ้ต้มนะ ข่อยยังหาอุปกรณ์บ่ได้มีแต่เนื้อตอนนี้ เดี๋ยวสิย่างไปคั่ว ครับครับครับ
อืม
โอ้ยบ่ได้เอามาเว้ยไปบ้านมื้อนี้ก็บ่ได้เอามาเดี๋ยวสิเอามาอยู่ บีแท้ไหม
มันเป็นของประจำกายตั่วอาวุธประจำกาย
นั่นล่ะ แล้วก็แล้วไปละ
บ่บ่
ยายเตยรู้
เจ้าต้องไปเคลียร์นำกัน
ยายเตยรู้ตอนใดตอนนั้นจูงแขนกันไปติ
เจ้าต้องไปนำไหนเคลียร์กันนี่สามคนนี่
บ่ได้จูงแขนไปดิก็แล้วเลยเด้ก็มีอั่งเปามีเสี่ยบี้
อา
ผู้จัดการ
ตอนนั่งกินข้าวเล่าว่าฉันก็เสียเด่นฉันบ่ทันได้รู้ว่าเงินเสียเด้นั่น
แล้วก็ แล้วก็ผู้ใดล่ะที่
ฉันรู้แล้วฉันเลยย่างหนี <laughs>
ข่อยเห็นอัน ข่อยฮู้แล้วข่อยเลี้ยวเบิ่งกล้องข่อยคิดไปคิดมาโอเค ไม่ได้ว่าข่อยไปซ้ำแม่ปิด คอนเทนต์คอนเทนต์ข่อยว่าสิ
บ่ตอนเฮากินข้าวอยู่บ้านอ้ายเลานั่นแหม
ก็ยืนอยู่นำอั่งเปาข้อยเห็นสิเด้
เสียคักเสียแหน่เด้นั่นเสีย
แล้ว
อั่ง
อีหลีเด้นั่น
สะกิดข่อยอยู่ไอ้บ่แม่นความมาสะกิดข่อยแบบเนี้ยน่ะข่อยบ่ได้ว่าเจ้าสิส่งซิกข่อยว่ามันเป็นคอนเทนต์
อั่งเปายืนอยู่ก็สะกิดจั่งซี้
เออ
ข่อยจะคิดว่าอ้ายบ่ได้ว่าล่ะเด้อสิก็เป็น
เออ
เออ
feel นี้เออ
ไปยังสันอีกเอาคือกัน
เออเป็น feel ที่ว่าอ้ายบ่ได้ว่าล่ะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้สะกิดว่าคอนเทนต์เด้อบ่ได้ว่า
ไปมา
เฮาคือกันเพิ่นก็เพิ่นก็โอบโอบเฮาโอบให้เฮามายืนไกลๆเพิ่นจังซี่ล่ะ
ข่อยก็ เออ เออเออใกล้ๆว่าปอบเฮานะเออเอิ้นว่าอย่าเครียดเด้อสินะ
เออ โอบเฮามายืนไกลๆเพิ่นแล้วเฮาก็ถอยออกมา
บ่ได้ตู้เด้อว่าติ
เออเป็น feel ว่าเออบ่ได้ตูเด้อบ่ได้
เฮาก็มายืนคัดหลังจังซี่เนาะเฮาก้มหน้าก็คิดว่า
บ่ให้เครียดเด้อสินะเป็น feel นั้น
แทนที่ผู้ถือกัน ผู้ ผู้ถูกเอิ้นมานั่นสิเป็นผู้สั่นเนาะ ผู้เอิ้นหมู่มาแหมสั่นแหม
มื้อหลัง มื้อหลังเฮาเฮ็ดคอนเทนต์เอาคืนบอสโจได้แบ่ง
ฟอดผู้ใด
โอ้ย
เฮ็ดหยังล่ะเปา
มาสร้างว่าแท้
บ่รู้คิดบ่ออกว่ะ
มาสร้างว่าแต่เป่า
ฮะ
สั่งว่าแต่
สร้างว่าแต่เป่า
อ่ะเอาถ้าเจมันติดหนึ่งมาแรงหมดล่ะ
อืม
อืมคลิปเนาะ
บ่ยากแกล้งเลาน่ะ แต่ว่าหมู่เจ้าสิรับบ่บ่ซั้นดอก บ่ได้แกล้งยากเดะ
เอาแกงได้ถ้าสิแกงเอา
แกล้งจั่งใดก็ได้สิบอกอยู่เนาะ อือ คาคลิปอยู่นี่ล่ะ
เออบอกบ่ได้
เดี๋ยวสิแกล้งบอสโจจะเออข่อยบ่ย่านดอก
เอาให้ให้ก็ได้หัวหน้า
เป็นเป็นความลับ
ข่อย ไล่ออกอะไรตัวข่อยสิเฮ็ดคลิปแกล้งเอา
งานนี้สิมีการล้างแค้นกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง
เออ
เอาเลา
เอาอีหลีพ่อ
ลองแหมเลาเฮ็ดคอนเทนต์ให้ข้อยไห้เนาะข้อยสิเฮ็ดให้เลาไห้คือกันแหละ
แต่เฮาก็เฮ็ดคลิปเล่าไล่เฮาออกอีกตัวว่าติ
เออเออ
แกล้งแกล้งแต่เขาหลายติ
เออ
เออขอแกล้งคืนบ้างเอา
แม่น ข้อยรู้จักปานหยังจุดอ่อนเลานั่นน่ะ
ไล่ก็ไล่ออกตัวสิวางใดสั่นออกก็สิไปอยู่
เอาติดตามมึงได้อพี่น้องเอ้ย
ก็สิมาสมัครไหม
งานนี้เอาลองเบิ่ง เบิดวงเลยบ่ พร้อมใจกันบ่
เดี๋ยวข่อยออกแท้วันที่เนี่ยวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยข่อยออกแท้
แต่ เฮ็ดเฮ็ดอีหลีแล้วเฮ็ดให้ให้คนเครียดเครียดได้อีหลีเลย
เดี๋ยวว่าเปิดวงข่อยมาสมัครไหม
แม่น
เครียดได้อีหลีจนเฮาเครียดเอาเอ้า ที่บ่ที่ผมบ่พ้อ เอฟ ซี บ่เห็น สองสามมื้อนี่ก็แม่นนี่แหละ
เครียด
เครียด
ว่าแม่นดอกเจ้าไปหาผู้สาว
เครียดบ่
เอ้า
บ่
เออ
คิดเบิ่งว่าข้อยก็เครียดบ่เครียดเนาะ
เจ้าว่าสงกรานต์เนาะก็อย่าไปติ้งนิ่งต้องน้องกันละเนาะ
ที่ว่า ข้อยเป็นเป็นเป็นอันเขาเอิ้นว่าข้อยเป็นสะพานเนาะ
อืม เล่นเล่น สงกรานต์แล้วว่าติ
อา
สูตรหนูมีเน็ตเอา
สามมื้อบ่มีผู้ใดมารถข้อยนี่
นี่ข่อยผู้เดียวอยู่
บ่มีผู้ใดคบข้อยเลย
ข่อยครบเพื่อเก่าข่อยอยู่คือ
ผมก็บ่กล้ามา
เขาบ่กล้ามารถข้อยเนี่ย
เก่า
ผมก็บ่มาเลย เอาเห็นผมไปบ่
ปานนั้นเลยบ่อ้าย
เออ
จนว่าจนว่าเขาเฉลยในอันในในอันโซเชียล
อันมื้อฉันคือมา
คลิปแล้ว อ่า
จั่งค่อยมีคนย่างมา
อืม
เล่นนำ
เอา
เจ้าหายไปเลยบ่มารถข้อยเลย
อืมจำพ่อดอกเจ้าโตการโอ้ยจำพ่อเสียบีหายไปสามมื้อ
นี่ลักอีหลีผู้หายไปเลย อืม
ว่าเป็นเครียด
อย่าปากมาแล้วพุ่น
ว่าเป็นเครียดดอกเป็นอาทิตย์เป็นติงนิ่งต้องน้องหลายกว่า
ยอด
มีอยู่สองคนเนี่ยวนกันบ่เลี้ยงเครียดให้กันกันไปมาเครียดกันมากันไปอยู่นี่
ได้ประมาณสิบคลิปแล้วล่ะแม่นเครียดไป
ใต้คลิปนี้นี่กู
บ่
เครียดมา
บ่แม่นจอฟังอยู่บ่พี่น้อง
ไว้มองไปเนาะ
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดสิแก้หัวหน้าได้บัดนี้เฮ็ดได้แต่ผู้อื่นให้
เออ
ข้อยสิพายหัวหน้าให้จักมื้อซั้นดอก
เฮ้ย
เออ
โอ้ยว่าซั่น
ถามเสียงมือใด ก็ได้ยินข่าว
ฮะ
พ่อหยุด
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
โลไปยังเสีย
เก่ามันเกี่ยวกันบ่ได้ดอก
บ่
อ่า
คอนเทนต์
มวยคนละสั่น
แม่คนละชั้นไปเด้
บ่ได้ดอก
จากหลังได้
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เอ
แกล้งบอสโจติดหนึ่งมาแรงหมดล่ะ
้
อืมอืม
เนาะ
แจ้งกันเดี๋ยวโจ้ภาพบ่จ่ายเงินโจ้ภาพบ่ให้แสดงใจไปด้วย
เพื่อนอะเพื่อนดักทางไว้เหรอ
อย่าบ่มี
โอ้
เขาบ่ได้เว้าเรื่องนี้ดอก
เออ
ไปแล้วครับ มาตั้งคอนเทนต์เองสิไปแล้วเนี่ย
<laughs> จอบอยู่เนี่ยจอบอยู่นี่แหละมันดอก
แอดมินไหมได้ทายอยู่หน่อยแอดมินไหมมาแล้วน่ะ
บ่ไปไสเด้อ
มาอีกแล้วพี่
ได้ล่ะ
จอบอยู่นี่ล่ะ
อันนี้มาแล้วยังเป็นทางการนี่เด้
โอ้เห็นแล้วหูหูแล้วว่าไผหูละ
มีน้ำบ่นี่
อ่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
นั่น
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
โอ้